สำหรับสาวคนนี้ค่ะหลายคนก็คิดถึงแล้วก็อยากจะดูผลงานเธอเรื่อยๆนะคะที่ให้อยู่ในประเทศไทยแต่ว่าสาวคนนี้ได้ออกมานะคะสำหรับคุณเทย่าโรเจอร์นั่นเองค่ะก็บอกนะคะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้คิดที่อยากจะอยู่เมืองไทยถาวรสักเท่าไหร่แต่ก็คิดถึงนะแล้วก็รับงานแสดงอยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเอ๊ะจะอยู่ที่ไหนอะไรยังไงและติดตามผลงานได้ที่ไหนบ้างค่ะ ไปไปมามานะคะอเมริกากับประเทศไทยเนี่ยจนหลายคนเริ่มบ่นคิดถึงค่ะสำหรับนักแสดงสาวตาโตเทย่าโรเจอร์สนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกค่ะล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยได้แล้วประมาณ ห้า วันค่ะเพื่อร่วมโปรโมทภาพยนตร์นะคะเรื่องนี้เลย Love Suck นั่นเองของผู้กำกับโดนัทมนัสนันค่ะหลังจากลงแรงนะคะแสดงนำเป็นเวลานานถึง สอง เดือนแต่ถ้าถามถึงผลงานอื่นๆเจ้าตัวนะคะก็บอกว่ายังไม่กล้ารับค่ะเพราะว่าได้ cast งานไว้ที่อเมริกา cast ทิ้งๆไว้เนี่ยเดือนนึงเกือบร้อยเรื่องเลยทีเดียวก็เลยกลัวนะคะว่าคิวเนี่ยจะชนกันค่ะ
ที่อเมริกา แล้ว เทยรู้ว่าถ้าเทยอยู่ที่เมืองไทยก็ happy แน่นอน เพราะว่าเทยก็รักงานที่นี่รักรักทุกอย่างที่ได้ทำที่นี่แต่ว่าเมื่อเรามีความใฝ่ฝันที่ใหญ่โตขนาดนั้น เราไม่ไม่อย่างน้อยพยายามไปไปตามตามหาก็คงรู้สึกแบบ ไม่อิ่มใจยังไม่แน่ใจว่าแบบมันนี่คือสุดของเราแล้วหรอ ก็อยากจะลองดูอะค่ะตอนนี้ที่อเมริกาก็ test งานค่อนข้างเยอะอะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอลุ้นสักสองสามงานอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ก็เลยยังไม่อยากจะรับปากที่จะถ่ายอะไรที่เมืองไทยในในสองสามเดือนที่กำลังจะมา เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวได้งานที่นู่นก็ต้องทิ้งงานที่นี่อีกยังไม่อยากจะจะกลับคำก็เลยเดี๋ยว รอดูค่ะว่าเป็นยังไง เป็นหนังกับซีรีส์ค่ะ เทยาโชคดีที่ manager กับ agent ที่นู่นดีอะค่ะ เหมือนที่นี่ก็ก็ส่งเทยาไป test งานเยอะพอสมควรก็ ต้อง test งานประมาณร้อยกว่างานมั้งคะกว่าจะได้งานสักงานสองงานก็ ลุ้นต่อไปเรื่อยๆ ก็เซ็นที่นู่นแล้วเซ็นที่นี่แต่สัญญาที่นู่นไม่เหมือนที่นี่นะคะ ไม่เหมือนว่าเราต้องทำแค่ช่องเขาหรือค่ายเขาที่นู่นก็แค่เซ็นกับเอเจนซี่เฉยๆ ล่าสุดที่ไปที่ลุ้นมากๆเป็นของ um, Pirates of the Caribbean อันใหม่ ซึ่งเทยาไม่ได้ <laughs> แต่ลุ้นตอนไปคือแบบแค่ไปแล้วแบบอ่านฉากที่ต้องอ่านให้ผู้กำกับนะคะ ก็เป็นฉากที่รู้อยู่แล้วอ่านอยู่ว่าโอเคนี่คือฉากที่ต้องนั่งในเรือกับจอห์นนี่เดป แค่คิดแค่นั้นก็แบบตายละจะรอดไหม <laughs> ตื่นเต้นมากในที่สุดเขาบอกว่าไม่ไม่ได้บทเพราะว่าอายุมากเกินไปเขาอยากได้เด็กอยากได้วัยรุ่นแบบรุ่นน้องน้องเลยอะค่ะรู้สึกว่าผู้หญิงที่เขาเลือกน่าจะประมาณ สิบเจ็ด มั้งคะพอแน่นอนค่ะไม่ท้อก็คงไม่ใช่คนแล้วมั้ง <laughs> ลองตั้งร้อยกว่างานแล้วกว่าจะได้งานหนึ่งแต่ก็ การ test งานก็ยังทำให้เทยามีความสุขดีๆค่ะเพราะว่าเราได้ลองอะไรใหม่ๆได้ท้าตัวตลอดเวลาก็เหมือนเทยารับบทอะไรที่เมืองไทยก็รับเพราะว่ามันท้าทายและน่าสนใจสำหรับเทยา ก็เนี่ยค่ะต้องพยายามต่อไปเรื่อยๆ
ส่วนเรื่องความรักนะคะ เจ้าตัวก็เผยว่าตอนนี้กำลัง in love กับหนุ่มนักธุรกิจนอกวงการเลือดอเมริกันที่รู้จักกันในวันเกิดเพื่อนเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว แต่คบกันจริงๆเนี่ยประมาณปีครึ่งค่ะ ยอมรับนะคะว่าไม่ได้ปิดหรือว่าเปิดตัวอะไรทั้งสิ้น เพราะคิดว่าตอนนี้อยากจะทำงานให้ดีซะก่อนค่ะ
คบกันมาประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ เป็นเพื่อนกันมาห้าหกปีมั้งหน้าตาหล่อค่ะ ก็ คงไม่แบบแถลงข่าวมาแบบ introduce ให้ทุกคนรู้จักแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าปิดบังก็คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ลง ไอ จี ไม่อะไรอย่างงี้คือเขาก็ก็ลง ไอ จี เทยาบ้างแหละแต่อาจจะไม่ได้แบบอ๋อคนนี้นะแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยเทยาเป็นคนค่อนข้าง private อะค่ะคือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเราไม่อยากให้ใครต้องมาแบบ อยู่ใน relationship จริงๆแล้วเวลาคบกับใครก็คืออยู่ระหว่างสองคนใช่ไหมคะก็อยากจะเก็บเอาไว้เพราะมันพิเศษกว่าสำหรับพวกเรา เมื่อพร้อมก็คงเกิดขึ้นของมันเองอะค่ะเหมือนทุกอย่างในชีวิตเมื่อเราพร้อมจริงๆแล้วทุกอย่างลงตัวก็เดี๋ยวมันก็มาเองเราไม่รีบ
เทย่ายังบอกอีกนะคะว่าระหว่างที่อยู่ที่ไทยนั้นเนี่ยฝ่ายชายก็อาจจะมีแวบๆมาเพื่อหาค่ะ งานนี้นะคะคุณปาปารัสซี่ทั้งหลายก็ต้องเตรียมแชะภาพคู่ค่ะว่าจะหล่ออย่างที่บอกหรือเปล่า ถ้าทางจะหล่อ
อืมใช่ไหม
เพราะเพราะถ้าไม่หล่อเนี่ยคุณเทย่าเขาไม่บอกว่าหล่อ
เขาแหมคนที่เขารู้สึกดีด้วยรักกันก็จะต้องมองกันว่าหล่อกันเป็นธรรมดาถูกต้องไหมคะบางทีคนอื่นดูอาจจะไม่หล่อก็ได้แต่ว่าโอ๊ยตายแล้วหล่อสำหรับฉันมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้มีหน้าล่ะนะเดชน์หล่อสำหรับสายตามึงเสมอ
โอ๊ย จะบูมจ๋า
ฮะเหรอ
เออโอเคนะคิดเป็นคนเดียวแต่คุณเทย่าน่ารักมากก็ขอให้เธอได้สมหวังที่เธอต้องการก็แล้วกัน
คิดเป็นคนเดียวเหรอเนี่ยโอเค ใช่ ค่ะ